ผู้ถืออำนาจรัฐเนี่ยทั้งรัฐบาลเองทั้งฝ่ายความมั่นคงเองทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ได้รับผลประโยชน์มหาศาลเนี่ย ก็คิดเหมือนเหมือนกับที่ผมคิดเนี่ยแหละ พยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรสามารถโผล่ขึ้นมาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีครับท่านที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับท่านที่เคารพทุกท่าน เรื่องอาการหลอน กลัวจนหลอน ซึ่งอาการนี้ไม่ใช่อาการของพี่น้องประชาชนทั่วไป แต่เป็นอาการหลอนอาการกลัวจนหลอน ซึ่งเกิดจากผู้มีอำนาจในรัฐบาล อาการหลอนครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นตั้งแต่คืนวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ นั่นคือหลอนตั้งแต่ช่วงกลางวันนะครับจนกระทั่ง หลอนไปจนถึงกลางคืนของคืนวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม อาการหลอนของรัฐบาลอาการกลัวจนหลอนของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นสะท้อนให้เห็นชัดเจน ในการระดมกำลังจำนวนมหาศาล ของตำรวจตชด.เพื่อที่จะเข้าไปควบคุมและจับกุม พี่น้องประชาชน ซึ่งเป็นสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งก็คือพ่อค้าแม่ค้าที่เอากุ้งมาขาย อีกส่วนหนึ่งก็คือ กาดอาสาหรือ บีโวนะครับกาดของ กลุ่มราษฎรกลุ่มหนึ่ง เขาก็มาช่วยพ่อค้าแม่ค้าในการอำนวยความสะดวกในการเปิดตลาดขายกุ้ง ก็ ว่ากันว่าไปขายกันที่สนามหลวงตำรวจก็ไปล้อมจับกุมมีการใช้กำลังกัน ย้ายจากสนามหลวงไม่พอนะครับจะมาขายที่บริเวณสี่แยกคอกวัว ตำรวจตชด.ก็ตั้งแถวบุกเข้ามา ใช้กำลังวิ่งไล่จับกัน ถ้าตำรวจ ขยันในการจับคนขายกุ้ง และขยันอย่างนี้เหมือนการไปจับบ่อนหรือจับพวกกระทำผิดกฎหมายก็คงดี สิ่งที่ผมมาพูดกับท่านที่เคารพทั้งหลายวันนี้ ว่าทำไม รัฐบาล จึง เริ่มใช้กำลังในการเข้าควบคุมหรือหยุดการเคลื่อนไหวของ พี่น้องประชาชนที่จะทำกิจกรรมกันเนี่ย ทำไมรัฐบาล ใช้กำลังรุนแรงมากขนาดนั้น นี่คือสิ่งที่เราจะวิเคราะห์กัน และเราจะคาดการณ์ว่าอาการหลอนของรัฐบาลนั้น จะหลอนไปกี่มากน้อยจะหลอนไปอีกนานเท่าไหร่ ท่านที่เคารพครับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั้นมีกระบวนการในการ โน้มน้าวชี้นำทางจิตวิทยา โดยใช้เครือข่ายของรัฐบาลทั้งหมด ก็รัฐบาลเป็นรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็ต้องสั่งการราชการได้สั่งการหน่วยความมั่นคงได้และก็สื่อมวลชนที่เป็นของรัฐก็ สั่งการได้ส่วนสื่อมวลชนที่เอียงข้างรัฐบาลก็ขอความร่วมมือได้ สามส่วนนี้จะไปด้วยกันนั่นคือฝ่ายราชการสองสื่อมวลชนที่เป็นของรัฐสามสื่อมวลชนเอกชน ทุกคนจะผลักดันและก็ชี้นำกระแสให้ไปเป็นในทิศทางเดียวกันหมดนั่นคือ วันนี้ม็อบราษฎรหรือกลุ่มผู้ชุมนุมราษฎรแผ่วแล้ว วันนี้ม็อบอ่อนแรงแล้ว วันนี้ม็อบไม่มีพลังแล้ว เรื่องนี้ก็จะเริ่มทำกันมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคม ซึ่งก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่า กลุ่มผู้นำของ ฝ่ายกลุ่มราษฎรนั้นเขาก็ประกาศเจตนารมณ์กันว่า ในเดือนตุลาคมนี้เขาจะมาทบทวนเขาจะมาหาข้อบกพร่องหาข้อผิดพลาดเพื่อจะแก้ไขและปีหน้าจะดำเนินการชุมนุมทางการเมืองใหม่อีกรอบหนึ่ง ดังนั้นในกิจกรรมเดือนธันวาคมนี้กลุ่มราษฎรเขาก็ไม่ได้เน้นหนัก พอทางกลุ่มราษฎรประกาศว่าไม่เน้นหนัก ทางฝ่ายรัฐบาลฝ่ายความมั่นคงฝ่ายสื่อมวลชนที่เป็นของรัฐบาลหรือสื่อมวลชนที่เอียงข้างรัฐบาลก็ ตีกระแสไปในทิศทางเดียวกันว่า ม็อบอ่อนแรง ม็อบไม่มีพลังม็อบแผ่วเกิดความแตกแยกภายในซึ่งความจริงรัฐบาลรู้อยู่แล้วครับว่า ขณะนี้ทางกลุ่มราษฎรนั้น เขากำลังปรับโครงสร้างภายในปรับยุทธวิธีและก็ปรับกระบวนการการเคลื่อนไหว ซีนารีโอที่รัฐบาลเคยคิดมาตลอดนะครับแม้กระทั่งคนที่ดูม็อบให้กับรัฐบาลสื่อมวลชนอาวุโสที่สนับสนุนรัฐบาลหรือสื่อมวลชนที่เอียงข้างรัฐบาล ชอบที่จะเอาประวัติศาสตร์ในอดีต นั่นคือการชุมนุมของพันธมิตรบ้างการชุมนุมของนปชบ้าง การชุมนุมของกปปส.บ้างมาเป็นหลักในการวิเคราะห์ว่าม็อบจะมีพลังไปต่อหรือม็อบอ่อนแรงแล้ว ผมต้องกราบเรียนกับท่านว่าการที่เอาการชุมนุมของพันธมิตรการที่เอาการชุมนุมของนปช.หรือการเอาการชุมนุมของกปปส.มาวิเคราะห์การชุมนุมของราษฎรนั้นไม่ถูกต้อง เสียทีเดียวและไม่ถูกต้องเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเป้าหมายของการชุมนุมของพันธมิตร เป้าหมายการชุมนุมของนปช.เป้าหมายการชุมนุมของกปปส.เนี่ย เป้าประสงค์หลักของการชุมนุมทั้งสามการชุมนุมนี้ก็คือการเปลี่ยนรัฐบาล คือเขาต้องการล้มรัฐบาลจึงออกมาชุมนุมกัน ดังนั้นการจะล้มรัฐบาลนั้นมันก็ต้องยกระดับการชุมนุมให้เข้มแข็งมีความรุนแรงเกิดขึ้นในระหว่างการชุมนุมหรือการชุมนุมที่เข้าไปปิดล้อมกดดันปิดกั้น ทำให้รัฐบาลในสมัยนั้นในขณะนั้นจะต้องใช้กำลังเข้าปราบปรามจึงเกิดเป็นเหตุรุนแรงขึ้น เมื่อรัฐบาลเข้าปราบปรามม็อบเมื่อไหร่ รัฐบาลก็สูญเสียความชอบธรรมมันก็เป็นสูตรในการที่จะชุมนุมอาศัยการชุมนุมเพื่อที่จะล้มรัฐบาล แต่ครั้งนี้ท่านที่เคารพครับแตกต่างกันในเป้าหมาย การชุมนุมของกลุ่มราษฎรนั้นถึงแม้หนึ่งในสามข้อเรียกร้องจะเป็นการที่จะล้มรัฐบาลก็คือให้รัฐบาลประยุทธ์และคณะ ลูกสมุนทั้งหลายนี่ออกไป แต่ความเป็นจริงแล้วโดยภาพรวมทั้งหมดของการชุมนุมเป้าหมายก็คือการเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจรัฐ รัฐไทยซึ่งมีโครงสร้างอำนาจรัฐที่เอื้อ ไปสู่การเป็นระบอบเผด็จการที่เอื้อให้เกิดการผูกขาดที่เอื้อให้เกิดการใช้อำนาจเข้ากดขี่ข่มเหงคนที่ด้อยกว่า เอื้อให้มีการผูกขาดผลประโยชน์การถือครองทรัพย์สินเอื้อให้คนจน อยู่ยากลำบากเอื้อให้คนรวยยิ่งรวยมากยิ่งขึ้น นี่คือโครงสร้างอำนาจรัฐที่มันไม่เป็นธรรม มันไม่ยุติธรรมมันสร้างความเหลื่อมล้ำสวัสดิการที่ไม่ทั่วถึง เป้าหมายของกลุ่มราษฎรเขาต้องการจะทำลายโครงสร้างอำนาจรัฐแบบนี้เสีย นี่เป็นเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มากนะครับ และเป็นเป้าหมายที่คนไทยทุกคนในประเทศ ไม่ว่าจะเชียร์พลเอกประยุทธ์ไม่ว่าจะไม่เชียร์พลเอกประยุทธ์ไม่ว่าพวกที่อยู่กลางๆเนี่ย ถ้าเกิดการปรับโครงสร้างให้เกิดความเป็นธรรมทั้งด้านเศรษฐกิจด้านสังคมด้านการเมืองด้านความยุติธรรมแล้วเนี่ย ทุกคนในประเทศนี้ได้รับผลประโยชน์ ทุกคน เมื่อการชุมนุมที่มีเป้าหมายในการที่จะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอำนาจรัฐนั้น การต่อสู้อย่างนี้ มันใช้ความรุนแรงไม่ได้ครับเพราะเขาไม่ต้องการที่จะเปลี่ยนแค่รัฐบาล เขาต้องการที่จะได้โครงสร้างอำนาจของรัฐใหม่ซึ่งเป็นโครงสร้างอำนาจที่สามารถสร้างความเป็นธรรมให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่ง เสียชีวิตได้รับความเป็นธรรมเท่าเทียมกันหมดเรื่องอย่างนี้ต้องใช้เวลาและผมก็มองว่ายุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่กลุ่มราษฎรกำลังทำนี้เนี่ย ถ้าจะเอา ในอดีตมาเทียบเคียงก็อาจจะเป็นลักษณะเอา อ่อน ไปชนะแข็ง เหมือนการต่อสู้กันระหว่างหยินกับหยางนะครับอ่อนต้องชนะแข็งอยู่ตลอดเวลา และเขาพยายามยึดถือแนวสันติวิธีนั่นหมายถึงต้องการที่จะสร้างความชอบธรรมทางการเมืองและสำคัญที่สุดได้รับการยอมรับในสากลก็คือนานาชาติ นั่นหมายถึงว่ากลุ่มราษฎรต้องการ ชัยชนะหนึ่งชอบธรรมทางการเมือง ในแนวร่วมสากลเขาก็ชนะเหลืออย่างเดียวนะครับตอนนี้ ชนะ ด้านอำนาจในประเทศซึ่งตอนนี้ รัฐเผด็จการของพลเอกประยุทธ์เนี่ย ก็มีอย่างเดียวครับที่อยู่ก็คือกฎหมายเขียนให้อยู่แค่นั้น ถ้าเอากระแสของประชาชนเอาความชอบธรรมแล้วรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ไม่ได้เพียงแต่กฎหมายเขียนให้อยู่ เมื่อเป็นอย่างนี้นะครับ กลุ่มราษฎรเขาจึงต้องเคลื่อนแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วที่ทางฝ่าย อำนาจรัฐเนี่ยที่ผมพูดไว้ตอนต้นว่ากลัวจนหลอนเนี่ยเขาก็รู้เหมือนที่ผมรู้นี่แหละครับ ว่าขณะนี้นี่ผู้ถืออำนาจรัฐเนี่ยทั้งรัฐบาลเองทั้งฝ่ายความมั่นคงเองทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหลังที่ได้รับผลประโยชน์มหาศาลเนี่ย ก็คิดเหมือนเหมือนกับที่ผมคิดนี่แหละ พยายามอย่างที่สุดที่จะไม่ให้การเคลื่อนไหวของกลุ่มราษฎรสามารถโผล่ขึ้นมาได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เขาจึงใช้วิธีการตัดไฟเสียแต่ต้นลม พอขยับปั๊บก็เข้าไปจับปุ๊บพอมีเรื่องปั๊บก็ยัดข้อหาให้ ทำให้คนเหล่านี้ต้องวนอยู่กับการแก้ข้อกล่าวหาไปมอบตัวไปสู้คดี ซึ่งเขาคิดว่านะครับ ถ้าระดับนำของกลุ่มราษฎรไม่ว่าจะมีอายุเท่าไหร่แต่เป็นผู้นำทางความคิดนี่สารวนกับการแก้ปัญหา ส่วนตัวในเรื่องการถูกดำเนินคดีแล้วนี่จะไม่มี เวลาที่จะนำพามวลชนให้ลุกขึ้นมาหรือโผล่ขึ้นมา ต่อต้าน รัฐบาลต่อต้านโครงสร้างอำนาจรัฐเดิมได้แต่ผมบอกท่านที่เคารพทั้งหลายว่า สิ่งที่เขาคิดเนี่ยคิดผิด เพราะวันนี้ท่านที่เคารพครับ หลายท่านบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลังจากที่เกิดแฟลชม็อบตามมหาวิทยาลัยต่างๆ เขาบอกว่าพลเอกประยุทธ์รัฐบาลประยุทธ์ไปไม่ได้ แต่พอโควิดระบาด เขาบอกว่า โควิดช่วยประยุทธ์ไว้ หลังจากโควิดซาลง กลุ่มราษฎรก็รวมตัวกันจากเยาวชนปลดแอกเป็นประชาชนปลดแอกเป็นคณะราษฎร ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา แล้วก็มาหยุดลงตอนต้นเดือนธันวาคมแต่ก็บอกโควิดมาอีกวันที่สิบเจ็ดธันวาคมแล้วก็ระบาดไปทั่วประเทศขณะนี้ มีบางคนบอกว่าโควิด จะช่วยพลเอกประยุทธ์อีกครั้งหนึ่ง ม็อบการเมือง ไม่สามารถชุมนุมได้เพราะตอนนี้รัฐบาลก็ฉวยจังหวะนี้แหละครับในการที่จะควบคุมประกาศห้ามชุมนุมทางการเมืองห้ามคนมาร่วมตัวกันห้ามจัดงานห้ามไปเสียทุกอย่าง ก็ได้อานิสงส์จากโควิดแต่ผมบอกท่านที่เคารพทั้งหลายเลยว่าโควิดมาครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ช่วยพลเอกประยุทธ์เลย มันเหมือนดาบสอง ที่จะฟันคอพลเอกประยุทธ์อย่างที่ผมเคยพูดไว้เมื่อตอนปลายปี ดาบแรก การชุมนุมทางการเมือง ฟันคอพลเอกประยุทธ์กลางลานประหารทางการเมืองดาบแรกไม่ขาดดาบที่สองฟันฉับลงมาเนี่ยขาดแน่นอนนั่นคือความล่มสลาย ทางเศรษฐกิจ วันนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์พูดไม่เต็มปากเต็มคำว่าจะแก้ปัญหาจะฟื้นฟูเศรษฐกิจได้อย่างไร ถึงแม้รัฐมนตรีคลังบอกว่าเตรียมงบประมาณไว้ เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านบาท เตรียมแต่ปากครับแต่เงินจริงๆอยู่ไหนยังไม่รู้ นี่บอกว่าจะกู้เงินอีก สองล้านแปดแสนล้านบาทเนี่ยปีละเจ็ดแสนล้านเนี่ย ก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปกู้ที่ไหนจะหาที่ไหน แล้วยังมีบางคนบอกว่าทำเหมือนอเมริกาเลย พิมพ์แบงก์ออกมาใช้เลยเติมเงินลงไปในระบบเลยในโลกนี้มันทำได้ประเทศเดียวนะครับคืออเมริกา แม้ญี่ปุ่นจะลองทำแบบอเมริกาแต่ยังทำไม่ได้เลยเห็นไหมครับนี่คือดาบสองที่กำลังฟันคอพลเอกประยุทธ์ ผมยังบอกกับท่านที่เคารพทั้งหลายว่า เดือนนี้มกราคม กำลังจะเดินหน้าไปสู่ภาวะของความอดอยาก ม็อบการเมืองมา ม็อบคนอดอยากมา ระหว่างอุดมการณ์บวกกับความกดโกรธแค้นจากความหิวโหยอดอยาก เป็นเหมือนพลังที่เข้ามาปะทะพลเอกประยุทธ์ ยากครับที่รัฐบาลจะรับมือเรื่องนี้ได้ ดังนั้นภาวะหลอนในวันสิ้นปีจึงเกิดขึ้น นั่นคือการสั่งการเด็ดขาดให้กับใครก็ตามจับให้หมดที่โงหัวขึ้นมาที่แสดงความต่อต้านรัฐบาลขึ้นมาจับให้หมด อาการหลอนนี้ จะเป็นไปจนกระทั่งรัฐบาลพลเอกประยุทธ์หมดอำนาจ แต่เชื่อเถอะครับ คนเมายาบ้านะครับ ยังไงก็ต้องถูกพี่น้องประชาชน กุ้มรุมจับมัดแขนมัดขาแน่นอนวันนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ก็เหมือนคนเมายาแหละครับไปก็ไปไม่ถูกหลอนหูแว่ว มีแต่คน คิดว่าจะถูกคนทำร้ายมีแต่มองว่าคนอื่นเป็นศัตรูไปหมดจนกระทั่งตัวเองถูกโดดเดี่ยว ท่านที่เคารพทั้งหลายครับ ผม เรียนกับท่านที่เคารพเป็นประเด็นสุดท้ายว่า ในช่วง ตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์จนถึงมีนาคมนี้ สิ่งที่จะทำให้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ อยู่ในสภาวะควบคุมและบริหารราชการไม่ได้จะปรากฏขึ้นให้เห็นอย่างชัดเจน และตอนนั้นล่ะครับภาวะ รัฐล้มเหลวจะปรากฏชัด และวันนั้นพี่น้องประชาชนทุกท่านก็อย่าลืมนะครับร่วมกัน ไปส่งพลเอกประยุทธ์ให้ไปสู่ ที่ที่ท่านชอบท่านชอบที่ไหนก็ไปส่งท่านที่นั่นวันนี้ผมไทยกรพลสุวรรณลาท่านที่เคารพไปก่อนครับพบกันใหม่อีกครั้งสวัสดีครับ
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน